ก็สวัสดีครับ วันนี้ คุณฟุ้งจะพามาดูว่าทีมงานคุณฟุ้งโภชนาทำงานกันแบบไหนเตรียมงานกันแบบไหนนะครับ เราก็จะตื่นกันตี 2เพื่อจะเตรียมไปตลาดป่านะครับจังหวัดสมุทรสงคราม จากตลาดป่าเสร็จ
มาถึง ศรีเมืองก็ตี 4 นะครับ
เราก็บุญไปตลาดสี่เมืองนะครับ
งานนี้
ซึ่งไปถึงนู้นครับ
พลาดไม่ได้
ตี 4กว่านิดนึงนะครับ
เราก็เอาใจใส่ ทุกงานนะครับที่เจ้าภาพเขาไว้ใจเรา
จากวัตถุดิบ นะครับที่สด นะครับแล้วก็ของดีนะครับมาให้กับท่านที่ใช้บริการงานของเราซึ่งในทางนี้
เราก็
ก็เป็นงานของคุณโยธินแตกลืมซึ่งเป็นงานบวชลูกชาย
เอาเป็ด มานะครับ นี่เอามา100 ตัว แล้วใช้ไซส์1 โลเลยนะครับ
ที่เลี้ยงโต๊ะจีนวันที่ 7ตอนเย็นนะครับแต่ตอนเช้าก็จะมีอาหารเอาด้วยเลี้ยงคนนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพมากๆนะครับ
ก็วันนี้เราก็เลยมา ศรีเมืองนะครับวันนี้ มาหาวัตถุดิบที่มันดีที่สุดนะครับ
ที่ไว้ใจที่มาเรา
เลย ดนตรีวงกรุงเทพนะเวทีนี้อยู่แถวบ้านเรา
วิธีไฟของที่นั้นเก่งโปรโมชั่นนะครับ
เก่งโปรโมชั่น โอ้โหดีเลย
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 6นะครับในภาคนี้
นี่กระดาษวันสุกดิบเนี่ย
ซึ่งทุกคนก็ตื่นเต้น
นี่เลยพรุ่งนี้ ต้องโอนผมนี่
กับงานที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
นาคครับ พรุ่งนี้จะเป็นนาคแล้วคนนี้
แล้วก็ที่มันคุณฟุ้งก็เตรียมงานอย่างดี
นี่กระดาษสุกดิบเนี่ยคนเป็นร้อย
ถ้าปิดปากก็ขอให้น้อยที่สุดนะครับนี่ก็ญาติๆก็
นี่สุกดิบคนเป็นร้อยเลยโอ้โห
เตรียมกันเตรียมงานกัน
อีกเวลาไม่มาแล้ว
อย่างเต็มที่นะครับ
วันนี้วันเก่งขึ้นตันเลย แล้ว
วันนี้เลยเช้าวันที่ 7 ธันวาคม 2567 นะครับ เช้าเราก็เริ่มกันแต่เช้าเลย ตั้งแต่จัดเตรียม แล้วก็เตรียมตุนขาหมูตุนเป็ดสิ้นเจ้าภาพใช้ถึงมากนะครับเอาสองอย่างเลยนะครับ ซึ่งเอาทั้งเป็ดเอาทั้งขาหมูคุณฟุ้งก็จัดให้ ประมาณสัก 3-4 โมงก็ ไปที่บ้านยันนะครับเตรียมงานกัน อย่างนี้ก็เป็นเครื่องหั่นผักครับเราต้องใช้นะครับเป็นเครื่องหั่นผัก
เครื่องเล็กแล้วถ่ายมาหน่อยก็ได้
ก็หน้านี้ปลากระพงเรา ใช้ใส
อะไรเนี่ย
นินโลใช้สายนินโลเลย แล้วก็ทุกหน้านะครับ เราก็จะใช้ปลา กระพงไซส์ใหญ่นะครับ ก็ยังตามข้อ9 ขีดนะครับถึงโล
เออเดี๋ยวนี้ใช้มะนาวแก้วเว้ยนี่อร่อยแน่ ยำ มะนาวแท้ด้วย
ก่อนหน้านี้เราก็เตรียมซื้อของมันมา2-3 วันแล้วนะครับ
จาน ครับวันนี้งานใหญ่งานใหญ่คุณฟุ้งโภชนา
แล้วก็นี่ก็ทีมงานเราก็หลายคนนะครับ
วันนี้ผิดพลาดไม่ได้เลย
งานครั้งนี้ก็เป็น 70โต๊ะ
อันนี้โต๊ะนี้ ไม่เอาใช่ไหม เออ
ก็ท่านใดนะครับที่จะใช้บริการคุณฟุ้งโภชนายินดีนะครับ เราตั้งใจทำงาน
ปลาอะไรกันเนี่ย
ทุกอย่าง
เลย
เราจะไม่ให้ผิดพลาดที่เราอย่างแน่นอนนะครับ
หนาว เดี๋ยวนี้ใช้มะนาวแจ่วเว้ยนี่อร่อยแน่ ยำ มะนาวแท้ด้วย นี่แค่จาน
นี่ก็ทีมงานของเก่งโปรโมชั่นนะครับซึ่งเป็นมือมิก ก็มาจากนครธมเลยนะครับคนนี้ ทิวบิโอนะครับแล้วก็ ดนตรี ก็จะเป็นวงไอซิสนะครับ จากกระทุ่มแบน เขตกรุงเทพนะครับ ไปถึงนั้นโชว์มีเล่นดีมากนะครับ4 ชั่วโมงไม่หยุดเลย แต่ทุกอย่าง เราก็เตรียมพร้อม โต๊ะแต่งเสร็จ ดนตรีเตรียม sound check นะครับ ทีมงานเก่งโปรโมชั่นนะครับ เครื่องเสียง ก็ถือว่าอยู่ในระดับเกรดดีนะครับ ก็ใครจะใช้บริการเขาก็ไม่ต้องผ่านผมก็ได้นะครับ ก็ติดต่อเขาโดยตรงเลยนะครับ ก็จะมีเพจ Facebook นะครับก็เป็นทั่วไปนะครับเก่งโปรโมชั่นเขาจะเจอ นะครับ ที่งานนี้ หรือครับนักดนตรี ไอซิดเขาก็มีเพจของเขาอยู่ก็ แนะนำเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็ออกให้นักดนตรีก่อนนะครับนี่แปด
นี่ครับ นี่เราเตรียมไหมครับนักดนตรีก่อนเลย นะครับเราก็ต้องปกแน่นอนนะครับ
โอ้ยแมงวัน
เราจะถ่ายเป็นคลิปออกมาเลยว่า ของเรามีแบบไหนนะครับ
แมงวันเยอะเว้ย
อันนี้ ในครัวก็เตรียมพร้อมนะครับ เราต้องมีผ้าปิดนะครับเพราะว่า
งานก็เริ่มออกมาแล้ว
แมลงวันเยอะ แล้วก็ฝุ่นนะครับแล้วก็ต้องการจัดเตรียม นะครับนั่นนี่ก็เป็นเด็กชงนะครับ
เป็นไงบ้างจ้าสาวๆกับข้าว
มีทั้งหมด 15 คน เราก็จัดไปก่อนเลย2โต๊ะนะครับ
เนี่ย
นี่ครับเด็กชง ทานกัน
รสชาติเป็นไงครับ
อิ่มหนำสำราญเลยนะครับมีทั้งเป็ดมีทั้งขาหมู
สาว
นะครับมีกระทั่งปลากระพงตัวใหญ่ๆโอ้โหหุย
เป็นไงครับเดี๋ยวเริ่มเลย
น่ากินมาก
เริ่มเลย อย่างแรกจะเป็นออเดิร์ฟ ครับ
นี่เลยขาหมูนะครับ ใหญ่ๆเลย นะครับ ก็ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณนัญญาภาพ ที่ไว้ใจที่นะเราจะไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็งานนี้ก็ผ่านไปด้วยดี ทุกคนชมนะครับว่าอาหารอร่อย จานใหญ่ใส่เยอะนะครับ คุณฟุ้งโภชนา
ขอเป็นพระเอกนี้กันเถอะครับผมขอบคุณเสียงปรบมือท่านโต๊ะนางฟ้า
นี่ก็เป็นยำสามกรอบ ของเราใส่ครบเครื่องนะครับ ดูเครื่องเราได้นะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เข้ามาดูได้นะในเพจ ร้านอาหารคุณฟุ้งนะครับเรามีหน้าร้านเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ซึ่งใครที่จะมาชิมนะครับต้องบอกก่อนล่วงหน้า1 วันนะครับ นี่ก็เป็นวันที่8นะครับซึ่งเป็นวันบวช
รู้ว่าหิวกัน
แล้วก็จัดเตรียมอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ
ยอด รู้ว่าหิวรู้
อีก ประมาณ4-5อย่างนะครับ หน้านี้เราก็รับทำตลอดงานซึ่งหน้านี้เลี้ยงกันอิ่มหนำสำราญนะครับก่อนจะถึงหน้านี้ สามเลี้ยงกันมาแล้ว3 วันนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ทำคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากคุณโยธินแตงเรือง